Lexus UX คันนี้เจ้าของมือเดียวไมล์ 19,000 สภาพเดิมทั้งคันแถมยังมีประกันแบบไม่จำกัดระยะทางเหลือติดรถให้ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะลองใช้รถไฮบริดคุณภาพสูงแต่มีราคาไม่แพงเกินไปเนี่ยผมแนะนำ Lexus UX คันนี้เลยครับราคาจำหน่ายไม่ถึง 2 ล้านครับอีกทั้งตัวรถยังอยู่ในสภาพเดิมทุกประการไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการทำสีตัวถังรถยังดูเงางามใสปิ๊งเหมือนรถใหม่บนโชว์รูมป้ายแดงเลยครับแถมตัวรถยังมีการรับประกันแบบไม่จำกัดระยะทางเหลือติดรถให้เรานำไปใช้งานกันยาวๆได้อีกนะครับส่วนเรื่อง feeling การขับขี่เห็นคันเล็กๆแบบนี้แต่แรงเอาเรื่องนะครับอยากได้ feeling แบบว่ากดคันเร่งแล้วหลังติดเบาะคันนี้ทำได้ครับช่วงล่างเองก็มาแนวสปอร์ตหนึบแน่นยึดเกาะถนนได้ดีอยากจะขับซิ่งมุดซ้ายมุดขวาเน้นความคล่องตัวสูง Lexus UX คันนี้ทำได้สบายหรือถ้าต้องการปรับ feel เน้นขับเรื่อยๆชิวๆอันนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์กันเลยทีเดียวถ้าหากสนใจยังไงก็รีบติดต่อมาที่ Big Auto ได้เลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยครับ